ไปเหรอเราเนาะ
เออ
ไม่ได้เอาเยอะนะไม่ได้บอกเยอะแล้วก็ไม่ได้พิมพ์ซองไหน
พระไปซะแล้ววันนี้ใส่บาตรไม่ทันไอ้ไม่ใช่ใส่บาตรไม่ทัน
ตื่นสวยแล้ว สวย
พูดผิด วันนี้ใส่บาตรไม่
ทันอยู่แต่ไม่ทันพระ
อ่า พระมา เราออกมาพร้อมพระเลยพระมาคอยนิดหน่อยเป็นบาปหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย นะครับ <laughs> พระมาคอย โยมใส่บาตรนะครับไปแล้วเราเห็นนะหลังๆ
เป็นแล้ว
เดินแล้ว นู่นพระสายโน้นสายตลาดกลับแล้วนะ กลับแล้วไม่ใช่องค์พระสายตลาดองค์เดียวนี่
มันมีสองสายสายตลาดสายตลาดเช้ากับสายรอบบ้าน
เหรอ อ๋อองค์เดียวที่รอบบ้านเหรอ
จ้ะ
อ๋อ อ๋อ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 เพิ่งทราบเพิ่งทราบ อ่าก็ วันนี้ก็ได้ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วมีสหธรรมิกมาใส่บาตรแต่งตัวด้วยเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยเห็นเข้าเข้าจอเนี่ยเดี๋ยวไปฟังไปทั่วโลกเลยนะเนี่ย อ้าว ก็เปิดดูได้นะ
ดู
โทรศัพท์นี้ก็เปิดดูได้นะ
ดู ดู ดูคนสวยนะ
ดูเปล่า
ดูสิ
ได้ดูไหม
มาใต้ซุกกับมากล้วยนะเสียไปปิ้งนั่น
โอ้หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ไหนว่ายังอยู่ไปเมื่อ
รอ
ทำไมหมดไวเนี่ยเพิ่นว่ามัน
รอรอเครือเครือที่สุก มัน รออีกเครือหนึ่ง
ไม่รอสุกแล้ว
เหรอรอรออีกเครือก็จะตัดได้เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้
ลูกเคยกินผู้กินมักอันดิบๆนั่นแหละ
เหรอ
หมากมันไส้มันดีเหนียว
โอเคโอเคโอเค สาธุโมทนาบุญนะสาธุสาธุสาธุ
จ้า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  น้องชายบอกมาเนาะ
อืม วันนี้อาจจะใส่ที่หน้าบ้านก็ได้ที่หน้าบ้าน อ่าหน้าบ้านท่านนั่นแหละ มีพระมีวัดติดตรงนั้นน่ะ
ไม่บ้านเขาอยู่โน่นพระอยู่นี่แต่ว่า
ไม่ใช่ เอ่อที่วัดถ้าถ้าออกไปทางโน้นเนี่ยมันจะมีวัดอยู่ตรง ตรงเลยบ้านไปหน่อยเนี่ย หนองอ้ออ่ะวัดวัดอะไรวัดหนองอ้อเปล่า
ได้ยินแต่ไม่เคยไป
อ๋อนั่นแหละมีวัดเพราะว่าที่อ่าบ้านท่านอยู่ตรงหน้าที่ที่ผมตรงนั้นน่ะ
เออเข้าใจอยู่
อ่า
รู้อยู่
ก็ก็เลย
แต่เขาไม่ค่อยไป
ก็เลยรู้รู้
เขาศรัทธามาแต่ทางนี้
รู้ทิวทัศน์พอสมควร
ไม่เป็นไร
อ่า
แต่เขาชอบมาทางนี้
อ่าเขาเขาอ่า ถ้าวันพระวันโกนแล้วมาที่นี่แน่วันพระเนี่ยจะมาที่นี่แน่ แต่ว่าวันธรรมดาอาจจะใส่ทางโน้นบ้างอะไรเงี้ย
แล้วแต่เวลาและโอกาสคือคุณตุ่นเหาะไปเหาะมา
อ่าแล้วแต่ แล้วแต่ อ่าแล้วแล้วแต่ตัวท่าน
เดี๋ยวก็ไปปีนภูเดี๋ยวก็ไปปีนห้วย
เห็นไหมล่ะน่ะอินทผลัมเริ่มห่อแล้วเห็นปะล่ะ
โอ้ยยังไม่เคยชิมแล้วว่ารสชาติมันเป็นไงจะตายหมด้แล้ว
โอ โอ
โอ้ยยังไม่เคยกินสักทีว่าเป็นยังไงกินแต่ที่อื่นที่นี่ยังไม่เคยกิน
้ อืม ของของของ ที่นาดอกไม้เขาเขา เขาแก่แล้ว เอ่อ วันนี้ก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เรา ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้เพราะว่าออกมาพอดีกับพระมานะมายืนคอยก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องไว้แต่ก็ได้เห็นหลังพระไวๆนะครับ เออวันนี้พระมาสององค์ตามปกติ ญาติธรรม ญาติธรรมมาใส่บาตรด้วย เอ่อ หนึ่งครอบครัวนะครับรวมรวมกับผมด้วยก็เป็นสองครอบครัว วันนี้ท่านท่าน อ่าตาธรรมิกอีกครอบครัวหนึ่ง ก็คงจะใส่บาตรที่ข้างบ้านท่านเพราะ ที่ข้างบ้านท่านก็ มีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นวัดของ อมหานิกายนะครับท่านก็ ไม่ใช่ท่านก็บอกว่าไม่ได้ไม่นับถือหรอกแต่ว่า ก็สะดวกจะมาใส่วัดกับใส่บาตรกับพระ ปฏิบัติบ้างนะครับก็ท่านก็มาแต่ถ้าวันพระวันโกนท่านไม่ขาดนะครับ ก็ก็ เป็นอย่างนั้น เมื่อวานนี้ ได้ ห่ออินทผลัมนะครับได้ห่ออินทผลัม ยังไม่เสร็จนะครับห่อยังไม่เสร็จ พอเริ่มห่อประมาณบ่ายสามโมงผมไลฟ์สดตรงนั้น ห่อได้หน่อยหนึ่งแต่ว่า ยังต้องแก้ไขเพราะว่า ออ พอเราห่อเราสอนแบบหนึ่ง ท่านก็จะไปของท่านอีกแบบหนึ่งแต่ว่า ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ห่างออกจากแนวมากนัก เพราะนั้นก็จะ แก้ไขนิดหน่อยนะครับ แต่ต้นนี้ลูกมันใหญ่ไม่รู้ว่าห่อแล้วจะได้ผลไหมได้ ได้เรื่องได้ราวไหมเพราะว่าเมื่อห่อแล้วเนี่ย เราต้องไปซื้อไอ้ไอ้ เขาเรียกอะไรลูกเหม็นนะครับซื้อลูกเหม็นมา มามา ใส่ ห่อไว้อีกเนื่องจากว่า มดมันจะขึ้นถ้าใส่ลูกเหม็นไปแล้ว อ่า มดมันจะเหม็นเลยมันจะไม่ขึ้น อ่าได้ได้ได้วิธีการของ อ่าสวน อ่าโจ้อินทผลัมนาดอกไม้นะครับบ้านนาดอกไม้ ท่านท่านท่านบอกไว้ ผมไปถามท่านว่าเอ๊ะทำไมมดมันไม่ขึ้นไม่เหมือนของผม มดมันขึ้นมาทำรังเลยท่านก็แกะให้ดูเอานี่ไงล่ะ เอาเอาเอาไอ้ไอ้ลูกเหม็น ใส่ไว้ อ่า อ่า พวงละสี่สี่ลูกนะครับใส่ถุงพลาใส่ถุงพลาสติก ก็เมื่อวานก็ให้ อ่าคนงานเข้าไปซื้อแล้วนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ก็จะห่อตามปกตินะครับห่อตามปกติ ก็ คงจะหลายวันหน่อยกว่าจะเสร็จ เพราะว่าค่อยๆทำกันไปคนก็มีงานนะครับ อ่า วันนี้ก็ก็แค่นี้พระมาแล้วใส่บาตรทำบุญเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็จะไป หยาดน้ำส่วนแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้ กับ ผู้ดูแลรักษาสถานที่นี้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยแล้วก็ สหธรรมิกทั้งหลายด้วยแล้วก็ แฟนคลับทั้งหลายด้วยนะครับ ก็ก็ก็ วันนี้ก็ ช่วง ใส่บ่ายก็คงจะ สำเร็จไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก เยอะนะครับตกหนักมากนะครับตกหนักมากน้ำยังขังอยู่นะครับน้ำยังขังอยู่นะครับ น้ำยังขังอยู่นี่ น้ำยังขังอยู่ในสนามนี่นะครับ ยังตกเยอะนะครับ ทางด้านนี้ก็ขังแต่ทางด้านนี้ จะไหลลงจะไหลลง ลงแม่น้ำอูนนะครับไหลลงอูนได้ นะครับไหลลงอูนได้ ไหลลงอูนตรงตรง ตรงมุมรั้วนะครับตรงมุมรั้วโน่น อ่า ก็ไหลลงไปแต่ทางนี้ ถ้า โดยปกติแล้วก็จะจะไหลไหลลงมาตรงท่อระบายนี่ อ่าไหลลงมาท่อระบาย แต่ว่า ก็เดี๋ยวต้อง ต้องมาดูกันหน่อยว่าทำไมมันไหลไม่หมดนะครับ โอเคนะครับ อ่าวันนี้ขอลงเอ่อขอลงคลิปแค่นี้นะครับ อ่า ก่อนจะลงก่อนจะจากกันก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่อง อ่าค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin แล้วก็ <coughs> เอ่อชวลาแม่กระต้อยนะครับฝากไว้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ